สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์ม3บาท5บาทมาประจำการเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ แล้วก็ถ้ามีเรื่องราวที่เป็น big deal หรือว่าข่าวอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยผมก็จะมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆรวมไปถึงข่าวที่เรามีมาเสิร์ฟให้กับทุกท่านทุกวันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณ Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์สักคันหนึ่งนะครับ แนะนำเลยครับ Suzuki Swift GL Plus ครับ ลองไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าจะไปลอง Test Drive ก็ได้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมก็ลองคลิกไปได้ครับที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับ ดูฟุตบอลสดชื่นตลอด 90 นาที หรือกำลังหาเครื่องดื่มในระหว่างการขับรถเดินทาง ก็แนะนำให้ซื้อติดเอาไว้นะครับ ก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ข่าวจาก Sport Bible ครับข่าวแรกเลยมีรายงานว่าท็อดโบลี่เนี่ยใช้ชีวิตอยู่บนเครื่องบินตลอดเวลาในช่วงนี้ครับ หลังจากเพิ่งพบกับทูเคิลที่เมืองอีบิซาแล้วก็พบกับ จอชเมนเดสหรือว่าฮอเก้เมนเดสที่โปรตุเกสนะครับ อันนี้เป็นรายงานจาก Sport Bible นอกจากนี้ครับไซมอนฟิลิปบอกว่าท็อดโบลี่เนี่ยเหมือนกำลังเล่น Football Manager อยู่ในชีวิตจริงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเรียกว่าเจรจากับผู้เล่นแล้วก็กำลังทำงานอย่างหนักนะครับ ขณะที่อดัมนิวสันครับรายงานว่าเบนชิลเวลแล้วก็คาลัมมัสซันโอดอยครับลงซ้อมปรีซีซั่นอย่างหนักแล้วนะครับที่สนามคอปแฮมตามที่ทูเคิลเคยเกริ่นเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับโดยโอดอยเนี่ยแทบไม่หยุดพักเลยในซัมเมอร์นี้ครับเพื่อทำงานอย่างหนักในการเรียกความฟิต เนื่องจากก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องความฟิตมายาวนานตลอดครึ่งหลังของซีซั่นที่ผ่านมา ถ้าใครจำกันได้นะฮะตอนนั้นแกมีปัญหาเรื่องของเอ็นร้อยหวายแล้วโอ้โหแทบไม่ได้เล่นหลายเดือนมากๆนะครับขณะเดียวกันอดัมนิวสันครับก็รายงานว่านักเตะทีมชุดใหญ่กลุ่มแรกของเชลซีเนี่ยจะกลับมาเตรียมพร้อมในช่วงปรีซีซั่นในวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับและกลุ่มที่2เนี่ยซึ่งเพิ่งลงเล่นทีมชาติมาเนี่ยจะได้รับอนุญาตให้รายงานตัวช้ากว่านั้นประมาณ 1 สัปดาห์หรือว่าหลังจากนั้นเล็กน้อยนะครับก็อาจจะเป็นพวกจอร์จินโญ่นะครับหรือจะเป็นพวกที่ไปเล่นทีมชาติมาพวกนี้ก็จะได้พักนานหน่อยนะครับส่วนกรุ๊ปที่กลับมาวันที่2เนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะเป็นพวกรอฟตัสชีคคอนอร์กาลาเกอร์พวกที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสในทีมชาตินะฮะกาลาเกอร์ก็อาจจะมาเป็นชุดสุดท้ายก็ได้นะครับเพราะอย่าลืมว่ากาลาเกอร์เนี่ยก็ไปเล่นกับทีมชาติอังกฤษเหมือนกันนะครับก็ต้องดูว่าใครจะกลับมายังไงนะฮะขณะที่ข่าวเรื่องของการอัปเดตซื้อขายนะครับ มีรายงานจากแมตต์ลอบอกว่าโรเมลู ลูคาคูนะฮะจะเซ็นสัญญากับอินเตอร์มิลานอย่างเป็นทางการในวันพุธนี้ครับหลังจากเข้ารับการตรวจร่างกายนะครับก็ดูแล้วไม่น่าพลาดครับในสัปดาห์นี้ลูกาคูไปแน่ครับแล้วก็เป็นการรายงานจากสื่อ tier หนึ่งด้วยนอกจากนี้ครับ Sky Sport รายงานว่านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะไม่ขายโรนัลโด เด็ดขาดเลยครับแม้ว่าจะตกเป็นข่าวกับทางเชลซีแล้วก็โรม่านะครับก็อย่างที่บอกไปน่าจะเป็นข่าวลือซะมากกว่านะครับขณะที่ IMC Sport ยังรายงานต่อเนื่องว่าเชลซีเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งจาก3สโมสรที่สนใจเนย์ม่าร์ครับในช่วงซัมเมอร์นี้โดยอีก2ทีมคือแมนยูไนเต็ดแล้วก็นิวคาสเซิลเพราะว่ามันมีข่าวจาก IMC Sport เนี่ยเขารายงานว่าเนย์ม่าร์เนี่ย ขอย้ายทีมนะครับอยากย้ายออกจากเปแอสเชแต่ว่าเป็นสื่อเดียวที่รายงานนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าฟังหูไว้หูดีกว่ากับกรณีนี้แล้วก็ตีไว้เป็นลือซะมากกว่าเพราะดูแล้วเนย์มาร์ไม่น่าเป็นนักเตะที่ตรงสเปคกับทางเชลซีนะครับขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานเพิ่มเติมครับว่าเชลซีเนี่ยยังอยู่ในการเจรจากับเอเย่นของราฟินญาท่ามกลางความสนใจจากอาร์เซนอลแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับขณะเดียวกันครับโรมาโนก็รายงานเพิ่มเติมว่าเชลซีเนี่ยจะเซ็นสัญญากับ2เซนเตอร์แบ็กในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแล้วก็จะตัดสินใจเรื่องอนาคตของลีวายโควิลครับกองหลังดาวรุ่งที่เราปล่อยให้ ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ยืมไปเนี่ยก็เดี๋ยวจะตัดสินใจกันอีกทีเพราะว่าตอนนี้โควิลเนี่ยได้รับความสนใจจากไบรตันเลสเตอร์พาเลสแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับถ้าในมุมมองผมส่วนตัวเนี่ยผมเชียร์ให้เก็บไว้ใช้งานก่อนนะครับเพราะว่าเซนเตอร์ฝั่งซ้ายของเราเนี่ยมีแค่มาลองซาคนเดียวเท่านั้นเองนะฮะขณะที่เอเมอร์สันพาเมรี่เนี่ยดูทรงแล้วมีโอกาสโดนปล่อยนะครับขณะที่ CBS Sport ครับรายงานว่าเชลซีเล็งไปที่กองหลังคนอื่นมากกว่าเวสลีย์โฟฟาน่าเนื่องจากรู้ดีว่าเป็นเรื่องยากที่จะโน้มน้าวให้เลสเตอร์ขายนักเตะรายนี้ ในราคาที่เหมาะสมได้นะครับเพราะเลสเตอร์มักจะตั้งค่าตัวนักเตะไว้สูงมากๆนะครับขณะที่กาเซต้าเดโลสปอร์ตรายงานว่ามิลานเนี่ยต้องเลือกระหว่างการดึงตัวมาโก อเซนซิโอหรือฮาคิมซีเยกในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยเอเย่นของซีเยกเนี่ยได้เสนอนักเตะให้มิลานเรียบร้อยแล้วนะครับโดยนักเตะก็พร้อมย้ายแบบยืมตัวแล้วก็มิลานก็พร้อมจ่ายค่าเหนื่อยให้พ่วงกับออปชั่นซื้อขาดนะครับขณะที่ Sky Sport ครับก็รายงานว่าเชลซีอยากจะใส่เงื่อนไขบังคับซื้อในดีลซีเยกลงไปด้วยนะเพื่อป้องกันการที่เกิดซีเยกฟอร์มไม่ดีขึ้นมาเนี่ยนะฮะมิลานเขาอาจจะไม่ซื้อนักเตะก็ได้เพราะอย่าลืมนะฮะจำได้ไหมว่าซีซั่นก่อนหน้านี้ติเมบากาโยโก้เนี่ยมิลานก็จะไม่เซ็นนะครับเพราะว่ายืมไป2ปีปรากฏว่าฟอร์มไม่ดีแกไม่ยอมใช้งานเลยนะครับส่วนเรื่องของ ทางราฮีม สเตอร์ลิงมีอัปเดตนิดนึงครับล่าสุดเป็นอย่างไรโรมาโน่รายงานครับว่าเชลซีเนี่ยจะยื่นข้อเสนอใหม่ในการดึงตัวราฮีม สเตอร์ลิงโดยทางทูเคิลต้องการนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ครับแล้วก็มีการพูดคุยเงื่อนไขส่วนตัวกันแล้วด้วยซึ่งก่อนหน้านี้ ตอนมารีนากานอฟสกายาทำเนี่ยเขาเป็นคนดำเนินการเจรจาด้วยตัวเองก่อนจะออกตำแหน่งไปนะครับก็เชื่อว่าเชลซีก็ยังสนใจอยู่นะสำหรับราฮีม สเตอร์ลิงนอกจากนี้เขารายงานเพิ่มเติมครับโรมาโน่บอกว่าหลังจากที่ทางฝั่งของแมนซิตี้โอเคขายกาเบรียล เฆซุสให้อาร์เซนอลแล้วนะครับแมนซิตี้ก็จะโฟกัสในการเจรจาในดีลของสเตอร์ลิงต่อซึ่งเชลซีเตรียมยื่นข้อเสนอใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งว่าพูดถึงดีลกาเบรียล เฆซุสนะครับเมื่อวานนี้ก็จบเรียบร้อยนะฮะหลังจากก่อนหน้านี้เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับเราอยู่แป๊บหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับก็ย้ายไปอยู่อาร์เซนอลครับด้วยค่าตัว45ล้านปอนด์ซึ่งก็บอกว่านักเตะเนี่ยเซ็นสัญญาจนถึงปี 2027 แล้วก็มีเอดูกับ ทางด้านอาร์เตต้านะครับเป็นคนที่ดีลให้นะสำหรับดีลนี้นะฮะอย่าลืมว่าอาร์เตต้าก็เคยทำงานกับทางกาเบรียล เฆซุสส่วนเอดูก็เป็นบราซิลเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจที่เขาจะย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลนะครับก็5ปีนะครับรอแค่ ชูเสื้อเท่านั้นเองนะครับขณะที่อื่นๆที่น่าสนใจก็มีหลุยส์ ซัวเรสครับตกลงที่จะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์เพลทไปที่เรียบร้อยแล้วหลังจากหมดสัญญากับแอตเลติโกมาดริดแล้วก็คริสเตียน อีริกเซนครับที่มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมตัดสินใจอนาคตในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับเดี๋ยวต้องลุ้นกันว่าสุดท้ายจะอยู่เบรนท์ฟอร์ดหรือว่าจะ ย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทั้งหมดนี้คือข่าวที่นำมาฝากกันครับในช่วงของ Blues Today นะฮะก็ใครมีความเห็นเกี่ยวกับราฮีม สเตอร์ลิงอย่างไรบ้างแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับการเสริมทัพมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องปาล์ม3บาท5บาทแล้วก็ Facebook ให้ด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ